ที่บ้านอะมินิมอลมันก็พุดพุทอะมาเหมือนการปล่อยวางอะทำบ้านโล่งๆอย่างนี้บ้าปะเอางี้มาลองจินตนาการดูว่าไอห้องที่มันลกๆกันอยู่เนี่ยกลายเป็นห้องโล่งๆกว้างๆมีพื้นที่ใช้สอยอะไรที่ไม่ใช้ก็ทิ้งไงทิ้งทิ้งดินี่มันยุคพวกเรานะเว้ยเจนแซดเราเว้ยมึงห้องนี้พวกเราอยู่แต่สิบขวบเล็กเหมือนเดิมเลยพองบอกว่าห้องแม่งเล็กแม่งเล็กจริงเลยสยั์ เราต้องทำไงวะมึงดูอะไรเนี่ยรายการจัดบ้านอะแม่งบอกถ้าหยิบของชิ้นไหนแล้วไม่โดนก็ทิ้งๆให้เรียบเลยแต่แบบกูจับอะไรแม่งสปาร์กจอยหมดเลยวะกูจัดให้ไหมละ่ะดีนิ้วครั้งเดียวห้วับทั้งห้องเลยสิ่งพิมพ์ตายหมดแล้วมึงโหไวหวานวะ่ะเครื่องกรอวิดีโอเชี้ยไม่ได้ยินทรรากรนานสั นี่กล้องแฟนเก่ามึงมะเนี่ยนี่มึงคุยกับเขาครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่อะสาปีที่แล้วกูก็ทิ้งเขาแบบเหมือนหยิบของใส่ถุงดำอะแล้วก็ทิ้งไปเลยไม่ได้บอกลาอะไรเลยทิ้งคนอะมันไม่เหมือนทิ้งของนะเว้ย What the fuck งอกลับมาไหมเนี่ย เรากล้องมาคืนพี่เอ็มเราขอโทษที่เราหายไปนานขอโทษที่เราไม่เคยบอกลาเธอช่วยด่าอะไรเราหน่อยได้ปะเราดีใจที่เจอเธอแต่เราด่าอะไรอ่ะเค่<ะ>อยากะก็เะกนยไ้เม่าเหมือนไ,ได้ย้อนเวลาเลยนะตอนนันเป็นรรรมอนนี <ง S 2> ้กลายปลาตอนนั้นก็ดูเป็นรูปธรรมดานะ<ถ><ง>ตอนนี้กลายเป็นรำขึ้นมาเลย<ถ><ง> แค่อยากจะขอไหวทีไม่ต้องแพ้ๆให้มันเป็นเรื่องนี่คือกูมีหัวใจแล้วใช่ไหมมึงกูถึงรู้สึกอย่างนี้เน่ยจินนี่มีแฟนเราเกิดลืมไปแล้วมีความสุขแค่ใน